สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม ท่านกำลังหาจอ หาปลา จอหาหมึก จอหากุ้ง หรือจอหาที่อยู่ของปูนะครับ สามารถเข้าไปติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube หรืออื่นได้นะครับ นี่คือเฟซหลักของผมนะครับ ชื่อบังวุฒิภูเก็ต จี พี เอส ตกปลา พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ตามนี้ได้เลยบังวุฒิภูเก็ต จี พี เอส ตกปลากับ Facebook เฟซเพื่อนเต็มกดติดตามแทนเนาะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก เวลาทำงาน แปดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมหยุดงานเนาะและอีกช่องทาง และนี่คือเพจของผมนะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบข้อมูลให้ท่านนะครับ และอีกช่องทาง TikTok นะครับ Bw Phuket หรือท่านพิมพ์เพียงแค่บังวุฒิภูเก็ตก็โอเคแล้ว
บางวุดภูเก็ต ไฟฟ้าเข้าถึง
บังวุฒภูเก็ตครับผมอ่ามานำเสนอในรุ่นของ SAMYUNG N สี่ สาม ศูนย์ เป็นหัว จี พี เอส ภายนอกกับบางท่านที่เลือกภายนอกนะครับ เพราะรุ่นนี้จะมีทั้งหัวภายนอกและหัวภายในนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของจอแนวนอน เรามาเปิดกล่องกันดู ภายในกล่องเปิดมาก็จะมีกล่องจอนะครับ แล้วก็จะมีชุดหัว จี พี เอส นะครับ อยู่ที่ท่านเลือกว่าบางท่านเลือกรุ่นหัวในตัว หรือหัวภายนอก ราคาก็จะต่างกัน ก็จะมีขายึดจอ น็อตยึดระหว่างขากับจอ ชุดสายไฟ และทุกกล่องนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานภาษาไทยเป็นคู่มือใช้งานด่วน เป็นขนาดกระดาษ เอ สี่ เคลือบหน้าหลัง ครบแล้วนะครับ รวมถึงคลิปนี้ด้วยเช่นกันอ่าเรามาต่อสายกันนะครับอ่าสายที่ให้มามันก็จะมีขาวดำเขียวดำเล็กแดง ท่านเพียงแค่ใช้ แดงบวกดำลบนะครับ แดงบวกดำลบ สายอื่นๆให้พันเก็บไว้ให้เรียบร้อย เปิดฝาแต่บางเบานะครับ มันจะมีซีลยางเอาไว้ให้นะครับ ทีนี้หันเครื่องเข้าหาตัวนะครับ มันก็จะมีหมุดเช่นเคยครับ มีหมุดอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนปลั๊กเราก็ให้ร่องปลั๊กนะครับ ตรงกับหมุดด้านบน ใส่เข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นหมุดล็อกจบ อ่าบางรุ่นเป็นหัว จี พี เอส ภายในตัว อยู่ที่ท่านว่าท่านซื้อจากผู้ค้า ถามซื้อรุ่นไหน ถ้าเป็นหัวในตัว มันก็จะมีแบบนี้มาเช่นกัน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องต่อหัวภายนอก แต่สำหรับท่านที่เลือกเป็นรุ่นหัวภายนอก ราคาก็จะแพงกว่าหัวภายใน แต่เราต้องใช้หัวเกลียวขันล็อกอยู่ในกล่องเรียบร้อยอยู่แล้วครับผม เปิดเครื่องกดปุ่มค้างไว้แป๊บนึงอ่าคอยเสียง บางรุ่นไม่มีเสียง โดยเฉพาะตระกูล เอ็น ห้าร้อย จะไม่มีเสียง ตระกูล N ขึ้นด้วย C จะมีเสียง N คือ จี พี เอส F คือ Sounder เมื่อรวมกัน N และ F คือ จี พี เอส และ Sounder แต่ในคลิปนี้นะครับ มันเป็น จี พี เอส นะครับ คอยแป๊บหนึ่งกด S E C S นะครับ เออโทษทีครับ อี เอส ซี คอยสักครู่ เมื่อท่านลองเปิดเครื่องที่บ้านหรือที่พักหรือที่อยู่อาศัย เมื่อขึ้นเป็นภาษาเกาหลี อย่าได้แปลกใจ เนื่องจากท่านอยู่ในบ้านในครัวเรือน อย่างเช่นคลิปนี้สัญญาณมันไม่ลง มันเลยขึ้นตำแหน่งปัจจุบัน ก็คือที่โรงงานผลิตนั่นเอง เช่นเคยวิธีการนำทางทำทำเหมือนเอกลักษณ์ของ SAMYUNG มันจะเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นปุ่ม ลักษณะการตั้งของจอ ถ้าเป็นจอ ลงท้ายด้วย V ก็จะเป็นจอตั้ง ไม่มีตัว V ก็คือจอแนวนอน การใช้งานทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมด แต่ลักษณะปุ่มอาจจะย้ายตำแหน่งที่ต่างกัน วิธีการ เลื่อนกาบาท นะครับนำทางกดเมนู เมื่อกดเมนูให้เลือกคำว่าไปที่กาบาทก็เป็นการนำทางแล้ว มันก็จะตีเส้นรันเวย์ เมื่อเป็นเส้นรันเวย์ขนาดนี้แสดงว่าการซูมมีมีบทบาทมากหากท่านไม่ซูม ก็ดูเหมือนว่าเรือเราจะวิ่งตรงดี แต่เมื่อเราซูมเข้าไปอีกบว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 ก รายละเอียดนะครับรายรายละเอียดของมันจะทำให้เห็นว่าเราคาดเคลื่อนในการเดินทางตกไปทางซ้ายมากไปไหมตกไปทางขวามากไปไหมนี่คือข้อดีของการนำทาง เอาแล้วเรือหายไปไหน เช่นเคยครับ เพราะหนึ่งรอการซูมเข้าไปปั๊บมันจะดึงตำแหน่งจุดอื่นขึ้นมา อย่าตกใจ อย่าได้เป็นห่วง เพียงแค่กด E S C ตำแหน่งปัจจุบันก็จะปรากฏให้ท่านทันที ยกเลิกการนำทางเพียงแค่กดเมนู แล้วหาคำว่า ยกเลิกการยิงดาว แต่ผมมีข้อมูลใหม่มานำเสนอ จริง ๆ มันก็ไม่ได้ใหม่มาก แต่บางท่านอาจจะไม่รู้ ท่านขับเรือไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ต้องการเลี้ยงระยะให้พีคให้ดีที่สุด ให้ตรงที่สุด ให้คาดเคลื่อนน้อยที่สุด ท่านอย่าเพิ่งยกเลิกการนำทางนะครับ ทุก ๆ ยี่สิบ นาที มันจะมีคำว่า reset การตกแนว หมายถึงมันจะอ้างวันอ้างอิงคำนวณ จุดปัจจุบันว่าลมน้ำน้ำลากเรือเราเยอะไหม ลมพัดเรือเราไปเยอะไหม เพื่อจะได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดในการเดินทางคือสูญเสียระยะทางน้อยที่สุดโดยการ reset การตกแนว Enter อัตเตมันก็จะคำนวณใหม่ให้ทันที เมื่อถึงเป้าหมายท่านก็เพียงแค่กดเมนูนะครับ ยกเลิกการยิงดาว ถือว่าจบแล้วนะครับ ต้องการไปตำแหน่งอื่นกด mark ต่อ ต้องการ mark นำทางโดยการใช้กากบาทไปทับที่ mark เราก็สามารถทำได้ ผมต้องการนำทางไปหมายนี้อ่ะน่าจะเป็นพวกปลากระมง เอ๊ะหรือว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลหมึกอ๋อหมายหมึกนี่หว่า เลื่อนกากบาทไปทับหมายหมึกที่เราต้องการไป เมื่อทับปั๊บมันจะขึ้น cursor อย่างนี้ กดเมนูปุ๊บ เมื่อกดเมนูให้เลือกคำว่าไปที่จุดยิง มันจะนำทางโดยการตีเส้นรันเวย์ให้เช่นเคยไปหาจุดดังกล่าว เมื่อท่านเข้าหาหมายแล้วต้องยกเลิกการนำทางทุกครั้งเพียงแค่กดเมนู ยกเลิกการยิงดาว เรียบร้อย นี่คือเอกลักษณ์ของ SAMYUNG มันออกแบบมาเพื่อให้เล่นง่าย ใช้คล่องไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวาย แต่ผมอาจจะเสียงดัง เพราะถ้าไม่ดังไม่ค่อยได้ยิน เช่นเคย ปุ่มแพ็กก็คือปุ่มหน้ากดแพ็ก แพ็กมันก็จะมีข้อมูลข้อมูลหมายถึงตำแหน่งปัจจุบันขึ้น จี พี เอส ขนาดใหญ่กดแพ็กอีกแพ็กแพ็ก แนวเดินเรือหมายถึงทำเป็นลักษณะของลู่ให้เห็นได้ง่าย ขั้นตอนนี้อยู่ที่ว่าเราจะชอบโหมดไหน แพ็กแพ็ก อ่าแผนที่คู่ข้อมูลหมายถึง จี พี เอส แล้วก็ตำแหน่งตัวเลข ขนาดใหญ่ หากต้องการเป็น จี พี เอส อย่างเดียวก็กดแพ็กแพ็กเลื่อนมาที่แผนที่ Enter ก็จะกลับมาเป็นแผนที่ขนาดใหญ่สำคัญนะครับหลายๆท่านว่าบางวนหมายแล้วไม่ค่อยเจออาจจะด้วยความพลั้งเผลอเราควรซูมให้เหมาะสมนะครับเหมาะสมนั้นตัวเลขแต่ละท่านก็จะต่างกันนะครับเราอาจจะเป็น ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า nautical mile อยู่ที่เราเลือกอยู่ที่ถนัดตรงนี้ได้หมดนะครับอยู่ที่ถนัดไม่ว่ากันหากถามผมผมมักจะใช้การนำโดยการใช้ ศูนย์จุดศูนย์สาม nautical mile นะครับหรือท่านจะเป็นเมตรก็ได้อยู่ที่ชอบปรับได้ทั้งหมดมาต่อกับวิธีการใส่หมายเลื่อนกาบาทไปจุดหนึ่งจุดใดบนจอเช่นเคยเอกลักษณ์ SAMYUNG ก็คือ SAMYUNG กดเมนูปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับสร้างจุดยิงใหม่ Enter บรรทัดบนสูงเข้าไปนิดเพื่อให้ท่านเห็นด้วยเนาะ บรรทัดบนคือชื่อของตำแหน่งนั้นๆบรรทัดที่สองเลื่อนลงมา Enter ใส่ตัวเลขที่เรามีให้ให้ลงไปในเครื่องให้ได้นะครับอ่าเลื่อนบนเลื่อนได้แล้วขยับซ้ายขวาต้องใส่ครบทุกตัวตามที่มันกระพริบเมื่อเรียบร้อย Enter บรรทัดต่อไปเช่นกัน Enter เข้าไปให้ให้ตัว cursor มันกระพริบแล้วเลื่อนแล้วเลือกตัวเลขที่ใช่ หากใช่เสร็จกด Enter สำคัญทุกๆคลิปผมมักจะบอกเรื่องนี้มาก หลีกเลี่ยงการเลือกสีดำนะครับหลีกหลีกเลี่ยงการเลือกสีดำนะครับเมื่อกี้กดพลาดถูกต้องไหมครับเมื่อกดพลาดอย่าได้ห่วงกด อี เอส ซี กลับจบอย่าดันไป Enter ถูกต้องไหมครับแล้วกดเมนูใหม่นะครับสร้างทางยิงใหม่เมื่อกี้ค้างอยู่เรื่องของสี อ่าสี เมื่อสี Enter อะไรก็ได้ที่ชอบขอแค่อย่าเอาเป็นสีทึบอย่าเป็นสีดำเอาเป็นเขียว Enter สัญลักษณ์อยู่ที่เราจะชอบอยู่ที่เราจะเลือกใช้อยู่ที่หน้างานอยู่ที่ประเภทงานที่ท่านเลือกเอารอบนี้เอาใจสายวางอวนกุ้ง Enter เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดจำทุกครั้งมันก็จะบันทึกให้เราแล้วเป็นรูปกุ้งทำให้เราแยกลักษณะรายละเอียดแต่ละที่ได้ครบนะครับมีกาบาทอยู่ อี เอส ซี นะครับทีนี้ ต้องการรีแสงกด power หนึ่งครั้ง ลดแสงรีแสงนะครับอย่าลดมากเกินไปเนาะเพราะถ้าเกิดเราใช้กลางคืนมันดีอยู่แต่พอกลางวันเรามองไม่เห็นนะครับอย่าลดมากเกินไป อี เอส ซี อ่ามันไม่ยุ่งยากมันออกแบบมาเพื่อการเล่นง่ายเพื่อการใช้คล่องต้องการปิดเครื่องกด power ค้าง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครบจบแล้วข้อมูลต่อไปเดี๋ยวจะออกไปทำในทะเลและเห็นลักษณะของเชื้อหมึกว่ามันดีว่ามันชัดแบบไหนกับรุ่นเริ่มต้นที่ราคาไม่แรงสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ต